ข้อที่5นะครับ ข้อที่5พื้นที่รูปที่เขาให้มาคือรูป BDE นะครับ BDE คือส่วนนี้นะ บอกว่าพื้นที่ส่วนนี้เท่ากับ180นะครับ อยากรู้พื้นที่ของ ACE ดูพื้นที่ส่วนนี้นะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่นะ เราก็จะเขียนสมการได้ว่า พื้นที่ BDE ส่วนด้วยตัวฐานของมัน ตัวฐานของมันนั้นยาว3บวกกับ6ใช่ป่ะ ก็จะไปเท่ากับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม ACE ส่วนด้วยฐานของมันนะครับ ก็คือ5บวก3 BDE โจทย์บอกมาแล้วว่าพื้นที่เป็น180 180ส่วน9เท่ากับ พื้นที่ของ ACE 5บวก3ก็8ดังนั้นเนี่ย ก็ย้าย8ขึ้นมาคูณกับฝั่งนี้เนาะ ก็จะได้พื้นที่ ACE ดังนั้นพื้นที่สามเหลี่ยม ACE จึงเท่ากับ180ส่วน9แล้วก็หารด้วย8ขอโทษ180ส่วน9แล้วคูณด้วย8ย้ายจากตัวหารเพื่อเป็นตัวคูณนะครับ ตรงนี้ตัดทอนกันไป180ตั้ง9หารได้20 20คูณ8ก็160อ่ะตรงนี้ มีอะไรงงๆไหมครับ ข้อต่อไปนะครับคำถามคือพื้นที่ของ CDE เป็นกี่เท่าของ BDE เป็นกี่เท่าของก็คือการหาร คำว่าเป็นกี่เท่าของนะครับ ตรงนี้คือการหารนะครับ พอพูดถึงรูปสามเหลี่ยม CDE ก่อนก็แปลว่าเอาพื้นที่ของรูป CDE เป็นตัวตั้ง เป็นกี่เท่าของพื้นที่รูปสามเหลี่ยม BDE BCE ดังนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยม BCE ก็เป็นตัวหารนะครับ ส่วนนี้มาเป็นตัวหารนะ CDE ตรงนี้มาเป็นตัวตั้งนะครับ รูปนี้เป็นตัวตั้งนะครับ แน่นอนมันใช้ฐานใช้แนวฐานนั้นเป็นแนวเดียวกัน นะ สองรูปนี้แนวฐานเป็นแนวเส้นนี้เหมือนกัน จุดยอดก็ใช้ร่วมกันคือจุด E ดังนั้นการเปรียบเทียบพื้นที่จึงเปรียบเทียบจากความยาวฐานนะครับ เปรียบเทียบพื้นที่จากความยาวฐานได้นะครับ ฉะนั้นพื้นที่ของมันจึงเท่ากับเอาฐานของมันมาเทียบกัน ฐานของ CDE ก็คือช่วง CD ขณะที่ฐานของ BCE ก็คือช่วง BC เอาสองอันนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ ฐาน CD ยาว 6 แล้วก็ฐาน BC ยาว 3ก็ตอบ2เท่า รูปนี้ฐานมันยาวเป็น2เท่าของรูปนี้ พื้นที่มันจึงเป็น2เท่า นะเพราะว่าความสูงมันเท่ากันนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมขึ้นอยู่กับ2อย่างฐานกับสูงในเมื่อสูงเท่ากันไปแล้ว ก็เปรียบเทียบพื้นที่จากความยาวฐานนะ ตรงนี้งงๆอะไรไหมครับ มีใครโน้ตไม่ทันหรือเปล่าบอกครูก่อนเลย โอเคแป๊บหนึ่ง อ่ะน่าจะเสร็จแล้วเนาะ โอเค อ่ะโอเค ข้อที่ 7นะครับ AB เท่ากับ15 BC เท่ากับ12 CD เท่ากับ6ถ้า ABE มีพื้นที่60 ABE พื้นที่60รูปนี้นะครับ ABE พื้นที่ของรูปนี้เป็น60แล้ว BDE จะมีพื้นที่เท่าไหร่ โอเค ก็จะได้ว่าพื้นที่ของABE ส่วนด้วยตัวฐานของมัน ตัวฐานของมันยาว 15 ก็ไปเทียบกับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม BDE ส่วนด้วยฐานของมัน ฐานของมันจะเป็น 12 บวก 6 ครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับแทนค่าลงไปนะครับ 60 ส่วน 15 จะเท่ากับพื้นที่สามเหลี่ยม BDE ส่วนด้วย 18 อ่ะครูสลับฝั่งก่อนนะ พื้นที่สามเหลี่ยม BDE ส่วนด้วย 18 เท่ากับ 60 หาร 15 มันได้ 4 ตรงนี้ตัดทอนนะครับ ได้ 4 นะ ดังนั้นย้าย 18 ขึ้นมาคูณ ก็จะได้พื้นที่ของสามเหลี่ยม BDE เท่ากับ 4 คูณ 18 ก็ 72 อ่ะโอเค มีใครยังไม่เสร็จไหมครับ บอกครูก่อนครับ ในข้อที่ 8 นะครับ กำหนดให้ AB เป็น 15 BC เป็น 12 CD เป็น 6 นะครับ รูปสามเหลี่ยม BCE นะครับ รูปสามเหลี่ยม BCE มีพื้นที่เท่ากับ 44 แล้ว ACE จะมีพื้นที่เท่าไหร่ โอเคครับ BCE มีพื้นที่ 44 ช่องนี้นะครับ พื้นที่เป็น 44 นะครับ ขอ copy อีกรูปนึงนะครับ ช่องนี้พื้นที่เท่ากับ 44 อยากรู้ว่าพื้นที่ของ ACE จะเป็นเท่าไหร่ ACE ตรงนี้นะครับ เราก็เลยเขียนสมการได้เป็น พื้นที่ของสามเหลี่ยม BCE ส่วนด้วยฐานของมันคือ 12 จะเท่ากับ พื้นที่ของ ACE ส่วนด้วยฐานของมันคือ 15 บวก 12 BCE พื้นที่ 44 44 ส่วน 12 จะเท่ากับพื้นที่ ACE 15 บวก 12 เป็น 27 ดังนั้นเราก็ต้องย้าย 27 ขึ้นมาคูณฝั่งนี้เนาะ พื้นที่สามเหลี่ยม ACE เท่ากับ 44 ส่วน 12 คูณด้วย 27 ก็ตัดทอนเนาะ แม่สามตัดได้สี่ แม่สามตัดได้เก้า สี่ตัดได้11 11 9ได้99